ทักทายกันคือเก่ากับบุญนภาบ้านสวนเด้อจ้ะ โอ้ยมื้อนี้จักแม่นอีหยังเนาะค่ะพี่น้องครึ้มฟ้าครึ้มฝน บ้านเพื่อนๆเป็นคือกันบ่น้อจ้ะ อยู่นี่นั่นอันบ้านบุญนภานั่นอันบ่ไกลจากอ่า พัทยาเด้อจ้ะ อยู่ระหว่างสัตหีบกึ่งกลางระหว่างสัตหีบกับพัทยาเด้อ มื้อนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนน้อย บุญนภากับพาฟ้าวอัน <laughs> แพ็คของให้อันเอื้อยเพิ่นอันให้ลูกค้าเพิ่นอยู่กรุงเทพเนาะจ้ะเนาะ อ่าคุณพี่สมคิดเนาะก็กราบขอบพระคุณได้หลายเด้อจ้ะที่เอื้อยเพิ่นสั่งต้นไม้มาเพิ่นก็สั่งหลายต้นเนาะจ้ะต้นนั่นต้นนี้เอื้อยเพิ่นก็ได้กะกราบขอบพระคุณได้หลายจ้ะแล้วก็กราบขอบพระคุณหลายๆสำหรับทุกๆท่านเนาะจ้ะที่บุญอุดหนุนบุญนภาเรื่อยมา แพ็คของนี่ก็แพ็คสู้มือเลยจ้าเนาะ กะโอ้ยบุญนภาก็ อยากให้อันหลายๆคนที่ซื้อต้นไม้ไปเนาะอยากให้ได้เป็นบรรยากาศแบบบุญนภามั่งจ้ะ อยากให้ได้เป็นแบบเดียวกันเลยเนาะซื้อไปก็ให้งอกเงยให้ได้มีกำหลอกกำไรเด้อจ้ะต้นไม้ก็ได้เนาะ ให้เจริญงอกงามให้เห็นผลทันตาจ้ะ เนาะให้เพิ่นได้คืนทุนไวๆ ก็อันเดี๋ยวบุญนภาก็บ่มีหยังหลายมื้อนี้จ้าสิมาเม้ามอยซื่อๆจ้า <laughs> แล้วก็อันเบิ่งบรรยากาศไปนำเด้อจ้ามื้อนี้ฝนตกจ้า ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่ว่าตกไปแล้วรอบนึงเนาะจ้ะเนาะอันนี้ก็เป็นรอบสองแล้วบุญนภาก็โอ้ยฟ้าวแพ็คต้นไม้ให้เอื้อยเพิ่นเนาะจ้าตาลีตาเหลือกย่านบ่แล้วจ้ะแล้วเสร็จสรรพพอดีเนาะจ้ะเนาะรอบสองเลยจ้ะเสร็จนี่จ้ะ ก็สำหรับอ่าลูกค้าที่สั่งจองมาเด้อบุญนภาสิส่งให้อีกรอบนึงวันจันทร์เด้อจ้ะ มื้ออื่นบุญนภาขอพักผ่อนมื้อนึงจ้าวันอาทิตย์เนาะเบิ่งเด้อจ้าบรรยากาศโอ้ยธรรมชาติบำบัดหลาย สำหรับอันโอ้ยวัยเกษียณเนาะจ้ะเนาะสำหรับสวคือจังแท้เฮาเจ้าข่อยนี่จ้ะบุญนภาอยากให้ปลูกอยากให้ปลูกเด้อจ้ะต้นไม้ แบบว่ามันก็สามารถบำบัดจิตใจเฮาได้เนาะจ้ะยามมื้อเช้ายามมื้อแลงยามเที่ยงย่างวนอยู่หั้นแหละสำหรับบุญนภาเองเนาะ มันก็บ่เมื่อยเด้จ้ะเฮาก็มีความสุขไปนำบางทีบางครั้งแต่ก่อนน่ะเนาะบุญนภาก็โอ้ยเครียดหลายเนาะจ้ะ หนี้สินมาลุงตุงนังจักแม่นค่าอิหยังต่อค่าอิหยังแหน่ ก็เนาะรายได้บ่มีมีแต่รายจ่ายค่ะรายได้บ่บ่ได้มีเข้ามา มีแต่รายจ่ายก็โอ้จักสิเฮ็ดอิหยังเนาะจ้ะเนาะ บุญนภาก็มองไปมองมาก็โอ้ยก็เจ้าของก็มักปลูกต้นไม้อยู่แล้วเนาะจ้ะก็เลยแบบ นั่งนำข้างสวนข้างเรือนนี่ล่ะจ้ะจ่มไปผู้เดียว <laughs> นำต้นหมอกต้นไม้นำหมูนำหมาไปเนาะจ้ะเนาะคือสรุปแล้วเหตุการณ์ผ่านไปก็ ก็ผ่านไปได้ด้วยดีเนาะจ้ะเนาะก็มามาหยุดที่ต้นไม้นี่ล่ะจ้ะมีความสุขหลายจ้ะซุมื้อนี้เนาะ ก็อยากให้พี่ๆน้องๆสำหรับมือใหม่มือเก่าเนาะจ้ะ คือแบบให้ตั้งใจจ้ะ ตอนแรกก็ให้ให้เฮามักซะก่อนเนาะจ้ะต้นไม้ปลูกเพราะว่าเราชอบถ้าปลูกเพื่อว่าธุรกิจนี่บางทีบางครั้งอาจสิท้อเนาะจ้ะเนาะ ถ้าสมมุติว่าขายบ่ได้คืออิหยังจั่งซี้จ้ะถ้าสมมุติว่าเราปลูกแล้วเพื่อว่าประดับหรือว่าเพื่อความสวยงาม แล้วก็เป็นอันเป็นแบบว่าธรรมชาติบำบัดเนาะจ้ะเฮาก็สิมีความสุข บัดมีความสุขไปแล้วมันก็สิซึมซับไปเรื่อยๆเด้จ้ะแบบเดียวกับบุญนภาเลยเนาะจ้ะเนาะเบิ่งติจ้ะเฮาก็พยายามมองการเจริญเติบโตของเพิ่นเนาะจ้ะเนาะแป๊บๆเองเนาะอันนี้คือจั่งนี้ต้นไม้คือบุญนภาจั่งซี้นี่ค่ะถ้าท่านท่านใดที่ติดตามคลิปบุญนภาเนาะจ้ะเนาะเนี่ยสำหรับไว้ลาวาต้นนี้ก็คือต้นลูกเด้จ้ะต้นลูกที่แม่ใหญ่ๆตะกี้นี่เนาะจ้ะอันนี้ต้นลูกเด้จ้ะนี่นภาปลูกบ่มันบ่ทันพอสองเดือนเด้จ้ะนี่หน่อพอวอแพแวออกมาแล้วค่ะทุกคนเบิ่งเด้อจ้ะใบเพิ่นจั่งซี้ล่ะจ้ะเฮาก็ได้เบิ่งความงามของเพิ่นเนาะจ้ะเนาะน้องเพิ่นใหญ่เจริญเติบโตขึ้นมากะโอ้ยลวดลายใบสิเป็นจั่งใดน้อหน้ากากสิเป็นสีชมพูบ่น้อต้นนี้สิเป็นคือแม่บ่น้ออิหยังซี้เนาะจ้ะเนาะ <laughs> เฮาก็จินตนาการไปเด้จ้ะเฮาก็บ่เมื่อยเนาะเฮ็ดให้เฮาบ่เมื่อยเฮ็ดให้เฮาบ่ท้อจ้ะเฮ็ดให้เฮามีความสุขไปในแต่ละมื้อเบิ่งเด้อจ้ะต้นไม้คือแบบต้นไม้แต่ละต้นเพิ่นมีเสน่ห์ของเพิ่นเนาะจ้ะเพิ่นมีสิมีเอกลักษณ์เพิ่นสิมีเสน่ห์ของเพิ่นในโตอยู่แล้วเนาะจ้ะเนาะใบนั่นใบนี้คือจั่งบอนกระดาษด่างต้นนี้นะคะแต่ละใบออกมาเนี่ยก็สิด่างบ่คือกันเด้อจ้ะทุกคนคือลวดลายด่างนี่ก็สิบ่คือกันเลยจ้ะเบิ่งจ้ะแต่ละต้นนี่ก็โอ้ยบุญนภาก็มานั่งแยงอยู่นี่แหละจ้ะแต่ว่าก็อันกว่าสิได้ต้นประมาณนี้ก็บุญนภาก็ปลูกมาได้หลายเดือนแล้วเด้อจ้ะสำหรับอันอันเดี๋ยวบุญนภาสิพาไปเบิ่งชั้นสองซะก่อนเนาะจ้ะเนาะบุญนภาบ่ได้มีแต่ส่งนั่นเด้จ้า <laughs> อันเดี๋ยวบุญนภาสิพามาเบิ่งส่งนี่อีกเด้อจ้านี่มาเบิ่งอันเถียงนาน้อยบุญนภาอยู่เทิงๆพี่จ้าอันนี้ก็อีกมุมหนึ่งเนาะจ้ะที่บุญนภามักหลายมักหลายจ้ะทุกคนเนาะยามเมื่อยยามหยังบุญนภาก็สิมานั่งอยู่นี่ล่ะจ้ะบางทีเฮาคิดไปหลายๆเรื่องหลายๆราวเนาะเฮาก็ภาระเฮาก็อันหนักหน่วงคือกันหลายๆคนก็อาจสิเป็นจ้ะบุญนภาก็สิมานั่งมุมนี่แหละจ้ะคิดคนเดียวเนาะจ้ะเนาะเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ลืมไปชั่วขณะได้อยู่เนาะจ้ะเนาะอืมทุกคนก็ต้องเข้าใจเนาะค่ะว่าชีวิตแต่ละคนนี่ก็มีปัญหาแตกต่างกันไปเนาะบุญนภาก็เป็นหนึ่งในนั้นคือกันเนาะเวลาเฮามีปัญหาอันนั้นอันนี้เฮาก็บ่มีผู้เว้าบ่มีผู้ปรึกษาลางเทื่อเฮาก็มานั่งกับต้นไม้แหละจ้ะทุกคนเนาะนี่แหละบุญนภาก็มานั่งซึงอยู่นำหมู่นี่แหละค่ะบางทีบางครั้งก็ได้เนาะจ้ะเนาะอืมก็คือว่าเนาะปัญหาของแต่ละคนไม่เหมือนกันอันนี้ต้นอันนี้เบิ่งเด้อจ้ะนี่แถวๆเทิงๆนี่อยู่ชั้นสองนี่จ้ะ <laughs> อยู่เถียงนาน้อยนี่บุญนภาแบบส่วนมากแล้วต้นไม้ข้างเทิงนี่เพิ่นสิฝากเลี้ยงได้จ้ะทุกคนอันของของคุณติ๋มเนาะจ้ะคุณติ๋มเพิ่นก็ฝากเลี้ยงได้จ้ะนี่ซื้อพันกว่าบาทเองนะคะเนี่ยเนี่ยฝากเลี้ยงไว้ค่ะเพิ่นฝากเลี้ยงไว้บุญนภาก็เลี้ยงไปบ่ได้ซีเรียสอีหยังเนาะจ้ะเนาะเพิ่นซื้อไว้เพิ่นก็ฝากเลี้ยงไว้ก็เลี้ยงไว้จนใหญ่บ่ได้บุญนภาบ่ได้ซีเรียสอีหยังจ้ะอันกับเลี้ยงไว้นี่ล่ะจ้ะจนมันใหญ่พุ่นล่ะค่ะจนแบบว่าใหญ่ส่ำใดก็ได้ค่ะเพิ่นมีเวลาเพิ่นก็จั่งมาเอาก็ราคาเดียวจ้ะราคาเดิมคือกันเนาะก็โอ้ยบุญนภาก็มีความสุขหลายเนาะจ้ะเบิ่งต้นไม้สีนั่นสีนี่เนาะค่ะเนาะมีเสน่ห์แต่ละโตอันนี้ก็โอ้ยบุญนภาก็บ่มีเวลาเนาะจ้ะเนาะเบิ่งเด้อจ้ะต้นอันนี้อันอิหยังก็อโลฮา แตกหน่อแตกลูกแตกเต้า โอ้ย มาลึงพึ่งผืนเนาะจ้ะเนาะ บุญนภาสิเอาลงใส่เข่ง เดี๋ยวกลับมาจากปีใหม่ก่อน อันนี้บุญนภาก็มักหลายมักหลายเด้นะ อ้ายเพิ่นส่งมาจากภาคใต้เด้อสนี่ดอกนั้นงามงามเป็นตะลวกกินคือหยัง <laughs> บ่แม่นดอกกระเจียว เป็นตะลวกกินกับป่นเนาะจ้ะพี่น้อง <laughs> อันนี้ก็จักเป็นต้นอีหยังเด้อจ้ะ บุญนภาบ่ฮู้จักเลยค่ะ บอนสีบอนเสือเนี่ย อันมีหน่อเอ้ยมีดอกเลยค่ะ เห็นบ่คะอันพ้นพอวอขึ้นมานะคะก็ดอกแกเด <laughs> มีดอกขึ้นมาหลายต้นแล้วจ้ะทุกคน อันสะออนเนาะผู้ใดเพิ่นอันผสมพันธุ์เอ้ยบ่แม่นผสมพันธุ์นี่เว้าผิด <laughs> ผสมเกสรเนาะจ้ะ ออนซอนผู้เพิ่นผสมเกสรเป็นเนาะจ้ะแต่ว่าบุญนภาเฮ็ดบ่เป็นจ้ะ อันชื่ออันอันน้ำแฝงของเพิ่นนี่นะบุญนภาก็บ่จักบ่ฮู้ชื่อจักต้นเด้จ้ะเบิ่งเด้อนี่ สีงามงามจ้ะพี่น้อง ต้นจริงแฮงงามเด้จ้ะต้นอันนี้นี่สีแดงแบบแดงก่ำจักแดงจักสิเอิ้นว่าแดงจั่งใดเนาะจ้ะเนาะ อันเทิงๆนี่ก็คือ Red Eye แล้วก็อโลฮาแล้วก็อีหยังเนาะจ้ะอันอันมันยำมันเยเทิงๆนี่จ้ะแต่ว่าบุญนภามักค่ะมักหลายค่ะต้นไม้ต้นอีหยังก็ตามเนาะจ้ะเนาะบุญนภาสิมักหลายจ้ะ มื้อนี้ก็เลยเอามาอวดเพื่อนๆซั่นเด้ <laughs> เอามาให้เบิ่งมาให้ชมนำกันเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้บุญนภาก็แพ็คของแล้วเร็วแน่ก็เลยมีเวลาจ้ะเนาะก็อันสำหรับท่านใดที่อยากมาฟังบุญนภาเม้ามอย <laughs> หรือว่าติชมอีหยังก็อันติชมได้เด้อจากกับบุญนภาเนาะมีหยังก็มาเว้ากันค่ะทุกคน ก็คือว่าแล้วเนาะทุกปัญหามีทางออกเสมอสำหรับคนที่แบบเครียดๆอยู่เนาะจะบ่มีการมีงานก็โทรมาเว้าโทรมาปรึกษากับบุญนภาได้จ้ะเนาะสำหรับคลิปนี้บุญนภาก็บ่มีหยังก็ฝากความคิดถึงฝากความคิดฮอดฝากกราบสวัสดีทุกทุกท่านแล้วก็ฝากขอบคุณหลายๆท่านเนาะจ้ะเนาะ อ่าที่อุดหนุนบุญนภาเรื่อยมาจ้ะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อจ้า